นิมนต์เลยครับ การสร้างเจดีย์ที่วัดป่าบุญคุ้มเกล้านะครับ เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
คือตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นบางที่เรา วางศิลาฤกษ์ ก็เป็นกำหนดนิมนต์ครูบาอาจารย์มาโปรย ดอกไม้กำหนดเขต ได้ นิมนต์พระเถระครูบาอาจารย์ต่างๆมาก็เริ่มนับตั้งแต่วันนั้นนะครับเป็นวันเริ่มต้นเลย
ครับตั้งแต่วันที่
วันที่สองพฤศจิกาครับ
สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ออกวัน ปีนั้น เราทอดกฐินสามสิบเอ็ด ตุลา
อืม
หลังจากทอดกฐินเสร็จก็ สองวันครับก็
ครับ
กำหนดงานเลยให้ช่างเข้ามาทำพิธีบวงสรวงบอกกล่าว
อืม
พระสงฆ์ไปเจริญพุทธมนต์ก็นับตั้งแต่วันนั้นเป็นวันเริ่ม
กระทั่งก็สิ้นสุดยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าคือที่เดือนที่จะถึงนี้ครับก็จะปิด
กุมภา
ปิดสถูป
เออ
อัญเชิญเข้าไปก่อน
สองปีกว่า
สองปี นะ
สองปีได้
สองปีกับกี่เดือนตั้งแต่พฤศจิกา
ไป สามสี่เดือน
พฤศจิกาธันวามกรากุมภาสามเดือน
สามเดือนนะก็จะเริ่มปรารภจากคุณ
โยมซ้อมมนต์เราหรือว่าโยมกัลยาณี
กัลยาณีรพีพันธ์
มี ปฏิพันธ์
ปรารภ
ที่ปารภตอนแรกก็คิดว่าแกมา พูดไปเปรยวาจารย์โยมอยากสร้างเจดีย์ โยมมีงบประมาณอยู่ส่วนหนึ่ง
อืม
อาจารย์พอที่จะหาที่ให้หน่อยได้ไหม เราก็ อยากที่ไม่อยากสร้างเพราะว่ามันก็บอกให้
ยังไม่พร้อม
ทำไม่พร้อมให้โยมที่มันก็ตอนนั้นมีจำกัดก็ทิ้งไปเป็นปีแกก็มาอีก มาปีต่อมาก็บอกว่าอาจารย์ที่ของเราตอนนี้ก็มีเยอะเลยนะเพราะเราซื้อที่มาสองปี
อืม ครับ
ก็น่าจะ สร้างโยมอยากบั้นปลายท้ายชีวิตอยากจะสร้างเป็นที่ระลึกเป็นบุญกุศลของโยมอนุเคราะห์โยมหน่อย
อืม ครับ
เราคิดว่าเอ๊ะโยมจะหนักแน่นจริงไหมก็จะลองใจนะ
อืม
โยมไปปรึกษาพี่น้องดูก่อนไหมไปค่อยๆคิดก่อนเดี๋ยวความใครว่ากันอีกทีนึงเป็นงานใหญ่นะเดี๋ยวก็หายไปอีกเป็นปีกลับมาอาจารย์
อืม อืม
ตกลงอาจารย์ว่ายังไงแล้วมันก็ยัง
เดี๋ยวเราสองปีแล้ว
สองปีนี่
ปุพพเจตนานะ
ครับพอปีที่สามก็ยังยืนยันอยู่เราบอกเอ๊ะรู้สึกจะปรารภมานี่สองปีสามปีก็บอกว่า ให้ตมาคืออยากให้เกมหนักแน่นเลยเนาะ
ครับ
ให้ตมาปรึกษาช่างหาแบบก่อน ก็ทิ้งไปอีกนะอยากให้แก ใจเราไม่อยากเป็นภาระเราคิดว่าเราเหนื่อยกับกับนวกรรมเรามีกำลังพอตอนนั้นผมก็ป่วยเลยครับ
ครับ อืม ครับ
ผมก็เป็นบอลลูนมา
อืม
เราคิดว่าเออเราไม่ไม่น่าจะสร้างเสร็จ
ครับ
แกก็มาพูดเที่ยวหลังอีกว่าช่างปรารภถึงไหนแล้ว
อืม
ช่างออกแบบก็ยัง
ครับ
ก็มาคิดโอ้โหแกมีมุ่งมั่นมาก ใจไม่เคยถอยเลยสามปีสามปีนะฮะสามปีกว่าแต่ยังมุ่งมั่นอยู่
สามปีนะอืม ครับ
ในที่สุดก็รีบ ให้อช่างเอาแบบให้ช่างมาก็ได้แบบนี้ครับแบบสุวรรณมาริกะเจดีย์ประยุกต์นี่นะครับ
อืม ครับ
แกก็ ยืนยันคำเดิมว่าแกมีงบประมาณอยู่ห้าล้านครับตอนนั้นนะก็เริ่มปรึกษาครูบาอาจารย์
อืมอืมอืม ครับ
มีพระอาจารย์สันติอาจารย์ผันอาจารย์อุรุปะที่เป็นหลักๆนะครับว่าเราจะสร้างกันอย่างนี้
อืม
เป็นยังไงทุกคนบอกเอาเลยเอาเลยดีดี
ครับ
เราก็บอกเฮ้ยมันจะพอหรือทุกคนก็บอกสร้างอะไรก็มาเอง
ใช่ อืม
ถ้าถ้ายังไม่สร้างมันยังไม่งอกหรอก
ครับ
คิดหนักเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ย
คือยังไงมันก็ต้องบานปลายแน่นอน
ขับบานไปแน่นอนพอปรึกษาช่างช่างก็บอกว่าห้าล้านมันมันไม่
อืม
ไม่น่าจะเสร็จ
ก็เริ่มต้นไง
ครับแต่มันก็ต้องทำให้มันดูดีใจเรานะทำให้มันสวยออกมาปานีตให้มันเด่นให้มันสวย
ครับ ครับ
ก็พอเริ่มสร้าง ตามที่กำหนดที่บ้านนะครับวันที่สอง
อืม
ก็ออกมาหลังจากนั้นก็มีโยม
อืม
สนับสนุนไว้ใจอยู่ถือว่าโยมไว้ใจ
ครับ
ก็พยายามช่วยคนนั้นบ้างคนนี้บ้างแม้กระทั่งโยมมนเองโยมซ้อ
อืม
มนหรือว่าโยมกัญญาณีก็ไม่ได้ทิ้งหรอก
อืม ครับ
ห้าล้านเงินแรกจริงๆก็ทยอยมาเรื่อยสองล้านสามล้าน
อืม
น่าจะแปดล้านกว่านะ
อืม
แต่ตัวเลขมันจะมีที่อยู่ในนี้แหละครับ
ครับ อืม
นอกนั้นก็เงิน กัลยาณมิตรอื่นๆสายอื่นๆมาร่วมกันครับ
ก็รวมแล้วก็ประมาณ
รวมแล้วประมาณที่ เดี๋ยวผมให้ดูไอ้ตรงนี้หน่อยคือค่าก่อสร้างที่ช่างเขามารับเหมาประชุมกันสองครั้งสามครั้งแก้แบบอะไรบ้างนะครับเขาก็ตีไป เป็นช่างกรุ๊ปที่สาม ชุดแรกเขาก็ถึงก็แพงอยู่
อืม
ชุดที่สามก็มายุติที่สิบสามล้านครับ
อืมอืม
ก็บอกสิบสามล้านแล้วก็ มันก็หนักอยู่แต่เราคิดว่าทำสัญญาร่วมหลวมไว้ว่าโยมยังไงไงใส่สองปีเนี่ยถ้ามันเสร็จหรือมันไม่เสร็จยังไงก็อย่าเพิ่ง ไอไอไอเบิกตาม
ครับ
ตามงวดนะกลัวเราหมุนไม่ทัน
อืม
แต่มันก็เป็นไปได้ ก็มีให้เขาเบิกได้ตามงวดอยู่
อืม ครับ
นี่คือ งบสิบสามล้านแต่มาทำจริงๆอาจารย์มันก็มีงานเพิ่มเติม
อืม
ทั้งหมดห้างวดเพิ่มเติมคืองานอันไหน เช่นงาน สถาปัตย์มีกลีบบัวรอบนอกเพิ่มให้มันสวยงามแต่ออกแบบมามันหนึ่งกลีบมันเป็นสองกลีบสามกลีบ
ครับ อืม ครับ
ยอด ยอดซุ้มยอดไอ้มณฑป ก็มีพระพุทธรูปสี่แผ่นดินก็ไม่มาอยู่ในในราคาสิบสามล้าน
อืม
ก็ไปให้ติดต่อลงรอ มีพระพุทธรูปพุทธเมตตาเป็นตัวแทนของ
อืม
อินเดีย พุทธโสธร เป็นตัวแทนของ
ประเทศไทย
ประเทศไทย ของของลังกา
แล้วก็พม่า
พม่าพม่าสั่งทำมาจากมันดาเลย์ของอาจารย์ณรงค์
อืม
ซึ่งท่านประจำพรรษาอยู่ มันดาเลย์พุทธาให้ท่านติดต่อใช่ตอนแรกจะเอาหินแกะ
ครับ ครับ อืม
ช่างก็บอกถ้าหินแกะมันจะหนักกว่าทองเหลืองก็เลยให้หล่อ
อืม
หล่อเปล่าดีว่า พม่าเขาปฏิวัติ
โอ้
อ่า มองลายนี่แหละนะ
ครับ
อ่าปฏิวัติเอามาไม่ได้
อืม
เสร็จแล้วจะมาไม่ได้ก็ต้องหาวิธีว่าทำยังไงถึงจะเอามาตามกำหนดได้ ก็เอามาแทนที่จะมาทางแม่สาย เขาต้องเอามาทาง เมืองกาญอ้อมมาเข้าย่างกุ้งกันมาที่นี้
อืม โอ้
ต้องหลายวันครับ ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอันนี้ก็คือมันงอก
อ๋อ
ที่ว่างานมันงอกขึ้น
ครับ
แล้วก็งานพวก พื้นเจดีย์ในสัญญาที่เราทำมันก็เป็นเป็นกระเบื้องธรรมดา
ครับ
แต่ในที่ประชุมประชุมกันก็บอกว่าจะเอากระเบื้องให้มัน
เย็น
เย็น
ครับ
ก็ พระอาจารย์ติก็โยมบิ๊กก็เสนอว่าเป็นกระเบื้องภูเขาไฟ
ครับ
ก็ไปดูกระเบื้องภูเขาไฟที่ว่าเนี่ยนะมันดำหมดเลยไปดูของอาจารย์พยอมก็ดีอาจารย์ขันก็ดีอาจารย์โมดก็ดีที่เขาสร้างเสร็จแล้ว
อืม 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 ครับ
เราก็กลัวว่าเราดูแลไม่ทั่วถึง
อืม
ก็มีคนไปเสนอว่า มันมีกระเบื้องใหม่เอามาเป็นกระเบื้องไว้นาโนแพงมาก
อืม ครับ สีขาว
สีขาวสีเดียว
อืมอืม
เพราะสีอื่นเขามันเป็นกระเบื้อง นาโนที่ประยุกต์เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
มีสีเดียว
อืม
เราไม่ได้จะได้สีขาวหรอกเพราะสีดีเราขาวอยู่แล้ว
อืม
อยากจะเป็นสีสีอิฐสีโทนแดงหน่อยมันไม่มี
ครับ อืม
ก็เอามันก็ตารางเมตรหนึ่งสามพันเจ็ดกว่าครับ
อืม
แต่นี้ต้องไปสั่งตัด
ครับ
ค่าตัดบวกให้เขา ค่าขนย้ายต้องเพิ่มให้เขา
อืม
ไอ้นี่มันก็ต้องออกเกินกว่า
อืม ครับ
รวมเสร็จสับแล้วที่ไม่ว่าจะเป็น เจดีย์หลังช้างแต่ก่อนไม่มี
อืม
ล้อมรอบสามสิบสององค์เนี่ยไม่ไม่มีในแบบแปลนเมื่อเรา
ครับ ครับ อืม
สั่งเพิ่มช่างก็ต้องคิดสั่งเพิ่ม แล้วห้องใต้ดิน
อืม
ห้องในแบบแปลนก็ไม่มีเราสั่งเขาทำเขาคิดเพิ่ม อันนี้ทั้งหมดเสร็จสับก็เพิ่มมาเป็น หกล้าน เจ็ดแสน
อืม
ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทในงานงอก
โอ้
แล้วก็จะมีพลอยประดับอีกมันก็อยู่ในนี้หมดแล้วพลอยประดับต่างๆ
อืม เกือบยี่สิบล้าน
ครับ รวมเสร็จสับนี่ก็คือทั้ง ยอดยอดที่เขาเหมาไปก็สิบสามยอดใบก็หกล้านกว่าเป็นสิบเก้าล้าน เจ็ดแสน ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสามบาท
เกือบ
ครับ
ยี่สิบเนาะ
ก็ยังมีอีกยังจะไม่เสร็จคิว
เทวรูปอ่ะเทวรูปยังไม่มา
เทวรูปนี้ตัดออกเพราะเพราะได้คนว่ามันจะจะจะลกเกินไปเราเอามาตรงนี้แทน
เลย อ๋อ อ๋อ
เอาหัวบันไดแทน
เอาหัวสิงแทน
หัวสิงแทนแล้วก็เป็นเทวบาล
อืม ครับ
ในตามหลักช่างเขาบอกว่าไม่ไม่น่าจะเป็นเทวบาลเขาว่าเป็นนาค ปาระนาคบาล
อืม นาคบาล
เป็นพญามุจลินที่
ครับครับ
หลังจากที่พระเจ้าตรัสรู้เสร็จแล้วก็มา
อืม
ในนัยยะของลังกาเขาไว้นะฮะ
ครับ
ตรงนี้มาแทนก็น่าจะโอเค
อืม ครับ
นี่ครับที่ว่าไอ้งบประมาณที่สร้างไปเนี่ยตามระยะเวลานะครับ
อืม อืม ก็คณะทีมผู้ดำเนินการสร้างเจดีย์ก็ ประธานดำเนินการสร้างพระอาจารย์ อาจารย์วรพจน์นะอุปสันโต
ครับ ก็มีท่านพระอาจารย์ พระเถระที่นิมนต์มาเป็นที่ปรึกษาตอนที่ แรกๆนะครับ ก็จะมี มีพระอาจารย์ผันด้วยนะครับพระอาจารย์สันติอาจารย์อรุปัต
อืม ครับ
ก็มีผมนะครับตอนนั้นว่า
อืม
มาปรึกษากันครับก็ไม่กล้าตัดสินใจ คนเดียวหรอกว่า ถ้าทำไปแล้วกลัวว่ามันจะผิดพลาดกลัวว่าเราไม่มีประสบการณ์ด้วยครับก็เลยนิมนต์มา
อืม
ครูบาอาจารย์ แต่ละรูปที่มาช่วยแนะนำหน่อยนะครับนะครับ
อืม จันมหาคมนะมาไหม
ก็มีให้คำปรึกษาอยู่โทรถามบ้างบางครั้งเลยครับ
ครับ ผู้ชำนาญการ
ครับ ก็ที่ที่นิมนต์มานะครับก็มีหลักๆก็นี่แหละครับ แล้วก็ ทีม วิศวกร โดยก็มีของโยรพลกับไอ้คณะของโยมโยรพลสมังอินเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีทีมของ การเคหะแห่งชาติที่จะทำงานอยู่ก็มาช่วยกันปรึกษา
ครับ
ให้มาเทสดิน เจาะลงไปกี่เมตรว่าดินเนี่ยมันแน่นขนาด
อืม รับน้ำหนักได้ไหม
ครับน้ำหนักได้ไหม ต้องตอกเข็มไหม
อืม
ครับก็ที่ไอ้ที่ออกแบบที่ที่เขียนแปลงที่อะไรพวกนี้นะครับแล้วถ้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มโยม
จรูน
ครับกลุ่มสถาปัตย์
อืม
ก็มีโยมจรูนบุญถนอมโยม มนูประสานเกตครับก็พวกนี้ก็เป็นช่างศิลป์
อืม ครับ
โดยตรงที่ปรึกษากันว่า สัดส่วนแบบไหนเอาลายแบบไหนมา
หมดหรือยังงานช่างศิลป์นี่หมดแล้วนะ
สัดส่วนก็เป็นทีมเนี่ยทีมสองเนี่ย หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะโอ้เรียบร้อย
อันนี้ ครับ แล้วก็ควบคุมการก่อสร้างก็คือผู้รับเหมาก็คือ นายสุพจน์สายสมร นี่ครับที่ที่ที่ผู้รับ ผู้ที่ที่กับทีมเขาเนี่ยครับก็เป็นเขาก็เป็นชุดชุดชุดไอ้ ทางมาจากคนงานจากประเทศลาวบ้างมาจากมันเป็นชุดๆนะครับมีอยู่สามสี่ชุด
อืม ครับ
ครับ แล้วก็ทุนก่อสร้างที่ที่อาจารย์พูดนะก็มีอยู่จากโยม
กัลยาณี
กัญญาณีครับ
ระพีพันธ์
และปีพันธ์กับกับลูกๆและหลานเนี่ยพี่น้องแล้วก็สาธุชนผู้มีศรัทธาร่วมกันบริจาคมา
อืม
สนับสนุนนะครับว่า
อืมทีแรกสิบสามล้านงอกไปยี่สิบล้านเลยเนาะ
ครับ ครับ จะตัดก็น่าจะยี่สิบเพราะมันต้องเก็บมีรายละเอียดอยู่นี่นะ
ครับ
แต่ไฟทั้งหมดนี้เป็นของดรสุขแสง ดรสุขแสงนี่เป็นผู้ขอเป็นเจ้าภาพ
เลย
ไปทั้งหมดเลยนะ
เออมาทางไหนอะ รู้ได้ไง
มา เขาเคยเคยมาทำบุญที่นี่มาทอดกฐินที่นี่
อ๋อ โอ้มีศรัทธา
ครูครูกันครูกนก ดรสุจันทร์กนกก็มี
อืม
ขอเป็นเจ้าภาพไฟที่เราเห็นบริษัทสมชายนี่นะที่มาดูแลให้เพิ่มเติมด้วยก็อยู่งบ
ครับ อืม
มาให้แกเล่าให้ฟังแกไม่ได้ส่งยอดที่แน่นอนเขาบอกประมาณ สี่แสนกว่า
อืม
ทั้งกล้องวงจรปิดไฟประดับไฟส่องสว่างนะ
ครับ
แล้วก็ที่ที่ปรึกที่ปรึกษาจริงๆที่เราปรึกษาว่ามันจะจัดการแบบไหนไม่ว่าการเงินการอะไรต่างๆก็มีโยม หนูภาคเพียรจิตนี่ขาดไม่ได้เลย
อืม เป็นหนูนะ
ตั้งตัวประสานงาน
โอ้
โยม ที่ระลึกได้นะครับหรือบางชื่อมีหลายๆคนก็โยมตั๊ก
ครับ
ของเราเนี่ยที่หน้าปตท หน้าวัดเนี่ยครับโยม
อืม
อะไรที่จะเพิ่งเพิ่งเสียไป
อืม บุญกุศลนี่มหาศาลเลยนะ มาร่วมกันได้สร้างพระเจดีย์สำเร็จ อืมไม่กี่วันก็ฉลองแล้ว
ครับผม นี่ก็ สองสองปีสามเดือนแล้วเนี่ยนะ
ปีสามเดือน แล้วก็มีอุปสรรคอะไรบ้างครับระหว่างนี้ สองปีสามเดือนนี่ ที่หนักใจนี่เป็นบ้างไหมครับ
ก็มีบางช่วง
อืม
<laughs> บางช่วงคือเงินมันมัน เพราะเราจ่ายตามงวด งวดงานนี่คือว่าถ้าทำมาอย่างเทคานเสร็จ
ครับ
คานชั้นล่างชั้นสองชั้นสามถ้าเป็นชั้นสองอย่างเงี้ยเราต้องหาเงินให้เขาตามตามงวดงานงวดละห้าแสนสามแสนเจ็ดแสนแรกๆเนี่ยมันจะเป็นหนักหน่อยเจ็ดแสนเจ็ดแสนอยู่ประมาณสักสี่ห้างวด
อืม อืม อืม
แล้วเราจะห้าแสนก็ผ่อนลงมาสามแสนสองแสนนี่เป็นหลักเลย บางงวดมันไม่มี
ครับ อืม
ก็ ประธาน <laughs> อาจารย์ตีนั่นแหละอาจารย์งวดงานแล้วทำยังไงบ้างก็โหช่วยกันวิ่งหยิบยืมบอกญาติโยมเป็นการถ้าพูดแบบชาวบ้านอาจจะไปรบกวนโยมหน่อยแต่เราก็บอกความจริงนะว่าตอนนี้งาน บาง
ก็มีแค่เรื่องเงินอย่างเดียวเนาะ
ครับก็เรื่องเงินครับ
อืม
แล้วบางครั้งก็คือ อ่าเมื่อ ถึงเวลาจริงๆนั่นเนี่ย เขาต้องให้เขาหยุดก่อนก็มีอยู่ประมาณ ห้าหกเดือนครับ
โอ้มีเหมือนกันเนาะ
เขา ไม่มีหยุดหยุดช่วงนั้นครับ
อืมอุปสรรคการช็อตเรื่องของปัจจัยนี่
ให้เขาไปทำอย่างอื่นก่อนว่าเรา หมุนไม่ทัน
ช่วงนั้นมีโควิดพอดีด้วย
แต่มี ครับครับครับ แล้วของช่วงนั้นมันมี
อืม
ปัญหาที่ของมันของขึ้นครับ รัสเซียก็ปฏิวัติ ของหินขึ้น
ครับ
เหล็กขึ้น
อืม
ค่าแรงของคนไทยก็ประเจิด สามสิบเป็นหกร้อยอะไรเนี่ยมันสามร้อยเป็นหกร้อยเป็นรัฐบาลปั่นป่วน
โอ้
แล้วพม่าก็ปฏิวัติคนงานที่เคยทำอยู่ก็ไม่ได้มีอย่างนี้นะก็มี
ครับ
ตรงนั้นนะครับแต่ก็ผ่านพ้นมาได้ครับ
ก็คือ คือคิดอยู่แล้วว่า มันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าศรัทธาคนไทยเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างพระเจดีย์ สร้างต้นโพแบบเนี้ย มีศรัทธากันมากเพราะนั้นพอเริ่มแล้วก็ มีคนทยอยทยอยไปเรื่อย แล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญของพระอาจารย์ด้วยแหละ
ครับก็หมู่คณะอะไรก็
มีบุญเยอะก็คนก็มาช่วย อืม
แต่ส่วนหนึ่งที่ขาดไม่คืออาจารย์พยอมท่านให้ไม้มาทำบานประตูนะ
เลยโอ้
ไปงานสัมมนาที่
บานประตูข้างล่างเหรอ
ข้าประตูไม้ประดู่ที่ให้มา
อ๋อ อ๋อ แล้วได้นิมนต์มาด้วยเปล่า
ก็นิมนต์อยู่ครับแต่ยังไม่เป็นทางการก็โทรบอก
อืมอืม
แต่ที่เป็นทางการก็ผู้ที่มีหน้าที่ที่ทั้งหมดสิบหก สิบหกรูปนี่นะครับ
ครับ
ที่นิมนต์เป็น
อืม
ทางการกิจลักษณะ
อืม
ท่านท่านก็ทะลวงก็จะมา
อืม
ก็ให้ไม้ประดู่มาทำบันไดทำบานประตู
อืม
ก็ให้เป็นไม้แผ่นมาได้ช่างมา
ครับ ก็เหลือตกแต่งไม่มากแล้วนะ
ไม่มากเลยครับ พอเหลือประตู ข้างประตูกัน กันสุนัขประตูทางขึ้นนะประตูสเตนเลสแต่วันที่ห้าเขาจะมาติด
อืม
ก็จะรู้ยอดอีกเพิ่มขึ้นมาหน่อย
อ๋อ แล้วก็ไอ้สวนหย่อม
นะครับ
หญ้า ตรงนี้ก็จะมาทำเมื่อไหร่
แต่งครับ ก็วันนี้จะมา ช่างที่จะมาจัดกระถางวันนี้เขาจะมาดูหน้างานก่อน ยี่สิบห้าเขาจะมากระถางตั้งให้
ครับ
อาจารย์สุวิทย์
อืม
เจ้าวาดวัด เจ้าวาดวัดอะไรอาจารย์สุวิทย์ ท่านให้มา อาจารย์มหาสภาพเขาบอกว่า ไอเดียท่านนะ
อืม
ว่าเจดีย์มันสีขาว
ครับ
ถ้าสีขาวถ้าเราเอาเป็นต้น อย่างอื่นมันก็เป็นที่ อาจจะไม่เข้า
กลืนกัน
กลมกลืนกัน
อืม
ถ้าเอาเป็นชนชมมันเป็นหนึ่งไม้ทนแดด
อืม
อยู่กลางแจ้ง
ครับ
ร่มน้อย แล้วก็ไม่ต้องไปรดน้ำบ่อย
อืม
แล้วก็ดอกมันออกสีแดงๆชมพูๆถ้ามาประดับมันน่าจะเข้า
ครับ
ตาก่อนว่า
รอบเลยป่ะ
เราก็ใช้ขวานี่แปดกระถางด้านหน้าข้างละสีนี่ครับ
อืม อ่า
ที่ที่ใกล้ๆกับไอ้สิงห์ ด้านหน้าสองกระถางมันต้องมีขาเลยนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่า ชนชมมันต้องโชว์กระถางครับ
อืม
กระถางก็สวยกระถางมันต้องแพงฉันยกขึ้นมาหน่อย
อืม
อันนี้ก็ วันนี้ช่างจะมาดูหน้างานยี่ห้าเขาจะมา
ครับ
ติดให้กระถางใหญ่ครับ
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบเมตรนี่ครับประดับ
ก็คงจะเรียบร้อยด้วยดี
ครับ
เดือนกุมภาก็
ก็จัด ฉลองเป็นเป็นสามวันครับ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เป็นวันมาฆะ
ครับ
ยี่สิบห้าเป็นวันอาทิตย์เราจะ
อืม
วันอาทิตย์เป็นวันไฮไลท์
อืม
ที่ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์บรรจุพระธาตุอัญเชิญพระธาตุมารวมกันที่ของ
วันบรรจุพระธาตุ
ที่วัดป่าบุญคที่หลวงพ่อสุมนได้มาจากพระยานสังวร
ครับ
มี ห้าถึงเจ็ดองค์ก็จะแบ่งจากนั้นแหละ
อืม
มีถ้วยทองที่โยม ภรรยานี
ปริญญานี
ทำทำมาให้เรียบร้อยสวย
ครับ
เล็กๆมันเอามาให้ดูแหละ
อืม
แต่ของพระของพระอาจารย์ติก็จะมา
ผมนำมาสามองค์
ครับมันก็มารวมกันนั่นแหละ อันนี้แหละจะบรรจุตรงนี้มารวมกันจะเป็นคือว่า
จะมาไว้เลยไหม
ได้ได้
อืม เรียนเชิญ
พอจุดมาเสร็จเรียบร้อยก็ ภาคเช้าก็จะทำพิธีเจริญพุทธมนต์หน่อย กล่าวคำบูชากล่าวคำให้เสร็จ เพราะก็จะติดเพล พอหลังจากเพลเสร็จแล้วก็จะมาจัดขบวน
ครับ
แห่ประทักษิณสักรอบหนึ่งแล้วอัญเชิญเข้าไปบรรจุ
อืม
ช่วงนี้ก็จะมีญาติโยมมาจากสารทิศมาร่วมกันซึ่งว่า เราทุ่มกำลังกายกำลังทรัพย์มาสร้างกัน จนสำเร็จรุ่ร่วงก็จะมา
ครับ
ร่วมกันอีกครับ
ก็นานทีจะมีครั้งหนึ่งนะ
ครับ มันก็มีถ้าพูดถึงชีวิตเห็นไหมอาจารย์เนาะ
ครับ
เราไปไหว้เจดีย์มาทั่ว ประเทศต่างประเทศเราไม่เคยสร้าง
ไม่ได้สร้างเอง
เราครั้งนี้
อันนี้มาสร้างเอง
ครั้งนี้เราสร้างเอง
โอ้โหนี่
เราพาโยมสร้าง
โดยเฉพาะท่านอาจารย์วรพจน์นี่ประทับใจสูงสุดดูแลควบคุมตลอดสายตลอดงาน สองปี
ครับ
สองปีกว่า
ก็พูดถึงประทับใจไหมครับว่าประทับใจมากครับแล้วก็ภูมิใจว่าเราทำงานสำเร็จเพราะไม่คาดหวังว่ามันจะออกมา เกินคาด
ดีมากเลย
ทั้ง ติชมก็เยอะตำหนิก็มาก
อืม
มีปัญหาหนักๆก็คือว่า ทำไมต้องเอาของดีๆทำไมต้องทำสวยๆไม่สวยไม่ได้บุญหรือไง
โอ้
ไม่แพงไม่ได้บุญหรือไง
เลอขนาดนี้เลยเหรอ
ก็มีครับ มีโยมเขาก็ก็กรรมการบ้างอะไรบ้างนะ
เดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวเอาไอ้เทปที่ผมอัดไว้เนี่ย โอ้โหเครื่องประดับแค่เครื่องประดับนะอลังการอย่างมากเลยอะ แล้วเจดีย์เขาใหญ่กว่านี้เป็น เป็นสองร้อยเท่าอ่ะ เจดีย์ที่สุวรรณมาริกนะจำไปมาแล้วนี่
ครับเป็นไปครับสูงอลังการมาก
อลังการมันเดินรอบเดียวก็เหนื่อยแล้วนะ
ครับเลยครับ
อืม
สูงเด่นสวยงาม
ใช่
ประทับใจเลยถึงเอาไป ลอกแบบมาแต่พวกเรา
อืม
ทำเอาไม่ได้ครึ่งหนึ่งของของสุวรรณมาริกะของจริงครับ
ตามกำลังศรัทธา
แต่เมื่อเรามาทำจริงๆอาจารย์นะเอามาเบื้องมาปู กับเบื้องน้ำลงมาปูเสร็จแล้วมาแต่งทรายล้างประดับพลอยกลางคืนประดับไฟ
อืม
มันก็ดูสวย ระดับหนึ่ง แต่แดดเปรี้ยงๆคนไปยืนหลายคนมันบอกคุ้มคุ้มอาจารย์โอ้อาจารย์เลือกตัดสินใจไม่ถูกแล้ว
อืม
ตอนแรกเราไม่มีงบนะต้องเรียรายหรือแบบ
อ่า อืม
ประกาศโยมว่าช่วยกันเป็นตารางเมตรละเท่านั้นแต่ก็ไปได้ดีครับ
อืม ครับ
ออกมาก็สมกับราคาอยู่ รับรองไม่ร้อนเท้าแน่นอนเปื่อยเท้าขึ้นเลยครับ
ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับศรัทธากับปัญญา ถ้าคนที่มีศรัทธาเขาก็ ปลาบปลื้มยินดีปิติ ตอนนี้ถ้าเกิดมีปัญญาด้วยนะก็จะรู้ว่าโอ้โหมันไม่มีอะไรที่มันคุ้มค่าของการที่จะมาดูแล บูชาพระเจดีย์ด้วยความรู้ความเข้าใจนี่นะ
ครับ
อืม ก็ดีเนี่ย
ในในข้างในนี่ก็ก็แต่ก่อนไม่มันไม่มีแปลนที่จะทำว่าเอาพระพุทธรูป ทำเป็นกระเบื้องเป็นโมเสส ปู
ครับแปดหมื่นสี่พันองค์นะ
ด้านใน ครับแปดหมื่นสี่พันองค์ครับ เป็นปางปฐมเทศนาเล็กมีองค์ใหญ่เป็นกรอบ
อืม ครับ
องค์เล็กในอยู่ด้านใน
อืม
ก็ให้ให้สีให้มันตัดกับสีขาว ไฟก็ประดับก็ดูสวยครับ
ครับ
อย่างที่หลายคนเข้าไปเห็น แล้วจะมี พลอยประดับด้านในได้มาจากร้านพลอยไทย
อืม
ที่อยู่สีลมซึ่งโยมพลอยโยมพลอยเลยครับก็บริจาคมาส่วนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ญาติโยม หลายๆท่านมาช่วยกัน
ติด
ติดพลอยก็มี
อืม
ไม่ได้ติดครั้งเดียวนะอาจารย์ ได้มาก็ติดเป็นชุดเป็นชุดไป
อ๋อ
ความปราณีตแต่มันก็ภูมิใจนะว่าบางคนติดไม่เป็นก็ต้องค่อยๆหัด
ติดด้วยมือตัวเอง
มือนะครับ
อืมทำด้วยมือตัวเองนะ
มันประทับใจตรงนั้น
อืม เขาได้ยินเขาเห็นเขาก็อยากจะทำด้วยแหละ
ครับครับ
ไปซื้อพลอยเขาหรือไงก็ถึงถวายมา
ครับครับ
อืม
ตอนแรกเขาก็ให้พลอยมาว่าเอามาบรรจุไว้ไว้เจดีย์ แต่พอติดต่อเขาบอกว่าได้พลอยเป็นเม็ดๆเนี่ย
อืม
มาหาเนี่ยก็ได้
อืม
เข้าหาให้ได้ ก็มีราคาแกก็ ครึ่งหนึ่งมันก็จะจ่ายครึ่งหนึ่งก็ทำบุญมาครึ่งหนึ่ง
อืม
เม็ดละร้อยเม็ดละห้าสิบบางทีก็เหมามา ว่าเอาไซส์นี้นะคัดให้หน่อย
อืม
จากพม่าบ้างจากอะไรบ้าง อยู่ที่กลีบบัวข้างนอกนะครับ
ครับ
พลอยเป็นรัตนชาติแท้
อืม
แต่ถ้าอยู่ในองค์สถูปจริงๆนั้น ก็คุยกับช่างสารปัดว่าถ้าเอาหลากหลายเนี่ยมันจะไม่ประกายมันจะไม่ค่อยออก เพราะงั้นเราจะออกเป็นโทนเดียวเลยเป็นเป็นพลอย คริสตัลเป็นพลอยกระจกแล้วมันเจอไฟมันจะสวยเปล่ง
ครับ
ครับ
ก็ดีแล้ว เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยก็จะได้มาฉลอง
ครับ และอย่างก็คือไอ้ที่ ที่ประอบที่โยม กัลยาณีทำมาเนี่ยครับมันจะเป็นประอบฐานฐานแปดเหลี่ยมสวยทรงประมาณเกือบสามฟุต
อืม อืม อืม
ตรงนี้ โยมของคณะวัดป่าบุญเก้าก็ได้ปรารภว่าจะทำรูปประคำ เพราะว่าชื่อมันชื่อเจดีย์เราเป็นสุวรรณมาริกะ หมายว่าเป็นมาลัยทองหรือว่าประคำทอง
ครับ ครับ
ก็สั่งให้ ร้านทองของโยม โยมชื่อจริงชื่อนบนพเก้าของไอของ
คุณเข้าเหรอ
โยม
เออ
นพสอนนพเก้า
นกสอนนกสอนนกสอน
อันนั้น นพสอน ออกแบบให้
เออ
เป็นรูปประคำเม็ดละหนึ่งสลึง
เลย เป็นทองคำนะ
เป็นทองคำลงยาด้วย
เออ
เม็ดละหนึ่งสลึง ก็ร้อยแปดเม็ด
อืม
จนญาติโยมก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ร่วมกับสร้างก็สำเร็จครับ
อืม
อืมพอสำเร็จ วันนั้นแหละก็จะจะบรรจุเป็นห้อยไว้ตรงที่ยอดอกของโยมอ่ากัลยาณี
ครับ
สวยๆให้เพราะมันให้สมชื่อหน่อย
อืม ครับ
แล้วมีความหมายทั้งชื่อไว้นะ
ก็สำเร็จลุล่วงได้ดี
ครับผม
ญาติโยมทั้งหลายผู้มีส่วนพระภิกษุ แล้วก็อุบาสกอุบาสิกาก็มีส่วนร่วม ได้บุญได้ร่วมกัน
แต่วันนั้นก็อย่าลืมวันวันที่สาม
อืม ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะ
เป็นวันมาฆะ กลางคืนก็จะมีจุดประทีป
ครับ
เป็นพุทธบูชาด้วยมีโยม
อืม
รองศาสตราจารย์วัฒนาทองประยูรเนี่ยบริจาค กับเพื่อนบริจาค ดวงประทีปมา สองพันห้าร้อยห้าสิบ เท่ากับพระอรหันต์จะจุดเป็นรูปธรรมจักร
อืม โอ้
ในด้าน ด้านหน้า
อืม
เป็นด้านหน้าทางบันไดขึ้น
โอ้
หน้าหิ้งครับกลางคืนนั่นแหละทำบูชา
โอ้โอ้ โอ้
ให้พุทธราชมาวันนี้เอง
โอ้
แล้วก็มีศรัทธาแกช่วยสร้างพระพุทธรูปสีเป็นอิฐให้
เริ่ม
เพื่อน
มาด้วยเปล่า
มาครับ
อืมมาด้วยนะ ก็ดี
แล้วก็ ก็ยัง ยังช่วยหล่อ หล่อหล่อหัวใจ
หัวใจ
ตอนนั้นอาจารย์ไม่ได้มา
อืม
ที่ว่าอาจารย์ป่วยอาพาธนะ
อืมอืม
หล่อแล้วสิบ
หัวใจบรรจุใน
ในพุทธเมตตา
พุทธเมตตา
จาก
องค์เดียวนะ
องค์เดียวครับสิบสิบเจ็ดบาทนะครับ
อืม
ที่หล่อทำที่ที่หล่อที่นี่แหละ
อืม อ่าก็คงจะได้ข้อมูลพอสมควร
ครับ
เดี๋ยวพระอาจารย์ให้พร ให้ ความสุขความสวัสดีแก่ญาติโยมพระภิกษุผู้ร่วมสร้างโดยเฉพาะพระอาจารย์เอง <laughs> ท่านให้พรแล้วก็เดี๋ยวทิศ
ก็ขออนุโมทนาบุญครับกับครูบาอาจารย์ทุกๆรูปที่
อืม
เคารพนับถือที่มีความรักมีความเมตตา ให้คำแนะนำให้กำลังใจ ไม่ทิ้ง ปละละเลยมีอะไรหนัก หนาสาหัสก็ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษามาตลอด ตลอดถึงญาติโยมผู้สนับสนุนโดยเฉพาะโยมกัลยาณีซ่อมมนเรา
อืม
กลุ่ม ญาติพี่น้องทุกคนที่ เสียสละกำลังทรัพย์จำนวน มากพอสมควร หรือพวกโยมหลายๆท่านที่ไม่ได้ กล่าวนามเนาะช่วยกันบริจาคคนละหมื่นคนละแสน รวมๆเสร็จแล้วบางคนก็เป็นล้านอยู่เพื่อให้สำเร็จรุ่ร่วงมา
อืม
เป็นถึงองค์เจดีย์เนี่ยจนถึงวันที่ยี่สิบห้าฉลองนี้ก็ขอให้บุญกุศลที่พวกเราได้ร่วมกันบำเพ็ญ มาตั้งแต่อดีตชาติจนถึง ปัจจุบันนี้จนสำเร็จรุ่ร่วงได้ดีเนี่ย ให้เราได้ นำ ความสุขความปลื้มปิติความสำเร็จที่เราได้ทำเนี่ยเป็น เหตุเป็นปัจจัยปิติสุขอันที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นบาปเป็นปัจจัยให้ได้มาซึ่งความสุข อันแท้จริงคืออมตะสุขแล้วก็ให้ได้มาซึ่งมรรคผลนิพพานเป็นเหตุปัจจัยให้ได้มาซึ่งมรรคผลนิพพานโดยทั่วๆกันทุกท่านทุกคน
สาธุสาธุสาธุ ยะถาหน่อยกัน
นะ
ให้คนได้อุทิศส่วนกุศล
ครับยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เป็นทิสังขรัง เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
อิจฉิตังปัตถิตัง
ตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุ
สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทป
เยปุเรนตุสังกปา ปนาระโสยถา
มณิโชติระโสถา
โสยถา
สัพพีติโยวิวัชตุสัพพโรโควินัสตุมาเต
สัพพิติโยวิวัชชันตุ นัสโส
ภวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวาทนาสีริส
วะอันตรโยขีติคายุโกภวะ อิตานิจังทัตยิโน
จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะรัง
ตาโรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังภะลัง สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาด้วยครับ ในวันที่ยี่สิบสาม วันศุกร์ วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่มาฆบูชา แล้วก็ยี่สิบห้าก็วันอาทิตย์ ก็เป็นวันบรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็ขอให้พวกเราได้ร่วมกันมา บูชาพระรัตนตรัยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยกันทุกท่านเลยนะ